สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame วันนี้อยู่กับปลักและเกม Legend of Runeterra ในหัวข้อ Deck Scout ใน patch 1.6 นะครับ เมื่อก่อน Scout อยู่ยากครับ เพราะว่า Deck Burn เนี่ยมันรุ่งเรือง มันกด Scout ตายก่อนที่จะได้ตีครับผมดังนั้นเนี่ย Scout เลยไม่ค่อยได้เฉิดฉายในยุคก่อนเท่าไหร่ แต่พอมาใน patch 1.6 ครับ Burn มันอ่อนลง คราวนี้ Scout ก็ยิ้มครับ Heimerdinger ก็อ่อนลงด้วยได้ยิ้มใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ย Scout ได้กลับมาเล่นได้ฮะ คอนเซปต์คืออะไร deck นี้เน้นการตีให้ครบ 4 ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีครบ 4 ครั้งเพื่อให้ Miss Fortune เนี่ยได้ level up คือพอ level up ปุ๊บเนี่ย Miss Fortune เนี่ยจากเดิมเคยยิง 1 ใส่ศัตรูที่ต่อสู้กับเรากับ Nexus เขาแปลงร่างปุ๊บ level up ครับ ยิง 1 3 ครั้ง ใส่ศัตรูทั้งหมดที่ต่อสู้อยู่ และใส่ Nexus ของฝ่ายตรงข้ามด้วยครับ เรียกว่าถ้าเกิดเป็นฝ่ายโจมตีเนี่ย แล้ว Miss Fortune แปลงร่างเขาเนี่ยบล็อกลำบากมากๆครับผม อีกตัวครับที่พูดถึง deck Scout แล้วต้องใช้กันคือนี่ฮะ Quinn ครับผม ผมถึงขั้น craft มาเลยนะ คือเมื่อไล่ลงมาครับ เรียก Valor หนึ่งตัวครับ ตัวนี้ 2-1 มี Scout แล้วก็มี Challenger ก็คือมันบอกว่าถ้าเกิดเห็นเรา attack 4ครั้งเนี่ย มันจะแปลงร่างครับ ซึ่งร่างแปลงของ Quinn เนี่ย เรียกว่าแสบสันตรงที่ว่าทุกครั้งที่ตีครับ มันจะเรียก Valor ลงมา 1 ตัวครับผม และไอ Valor ตัวนี้เนี่ย จะลากศัตรูที่เก่งที่สุดอะมาบล็อกมันครับทำให้เราสามารถตีทะลุแนวป้องกันเขาได้ง่ายๆ นี่ฮะ หลักๆ คือแชมเปี้ยน2ตัวต้องมีนะเวลาเล่น เพื่อให้การโจมตีครบ 4 ครั้งง่ายขึ้นครับ ตัวละครใน deck จึงเป็นตัวที่ค่าไล่น้อย เช่นซิเทรียฟรีดเฟเจอร์แท็กเกอร์ครับแจ็คบุชเชอร์พวกนี้ไล่น้อยลงมาจะได้มีตัวไว้ตี แล้วก็มีตัวเสริมก็อย่างไบสตีลโปรเทคเตอร์มีวอลเชฟก็ผมเอาไว้ปั๊มให้ไอตัวเนี้ยฟรีฟิเจอร์แท็กเกอร์เนี่ยตีเข้าไปแรงๆหน่อย ช่วงกลางเกมครับจะมีอย่างกิสเซลเรนเจอร์ครับผม มันเป็นตัวที่คนเลี้ยงหมีอ่ะไอตัวนี้มันบอกว่ามันมี Scout อยู่พอตีปุ๊บนับหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดตายไปมันได้ร่าง3-4มาฮะ ก็ตีใหม่ครับนับเป็น2ครั้งทำให้ Miss Fortune เนี่ยโตไวทำให้ Quinn เนี่ยโตไวครับผม หรือตอนท้ายเกมกลางเกมในท้ายเกมเนี่ย ก็มี Bannerman ครับ ของดีของอร่อยประจำ deck ของเดมาเซีย แล้วก็มีทั้งเจ้าเจเนเวียเอ็มฮาร์ดออกเสียงผิดขออภัยครับ ตัวนี้นี่คือเป็นได้รับ buff มาแล้วเก่งมาก ตรงที่ว่าไล่ 6 ได้ 5-5 มี Scout ไม่พอครับ มี Challenger อีก และยังจะมีการ buff ให้กับอะไรทุกตัวบวก1บวก1ใน turn นี่อีกเรียกว่า โอ้โห buff กันทีนี่ turn 6ยิ้มเลยครับ ถ้าเกิด turn 6ไม่เจอ เจเนเวียเนี่ยก็เจอซิเทียร่างโตเต็มวัยครับผมอันนี้ก็สยองขวัญเช่นกันฮะดังนั้นครับ deck นี้ตีเข้าไปยับยับครับผมจะเก่งมากๆช่วงประมาณ turn 5 turn 6เนี่ยมี Quinn อยู่ในสนามมี Miss Fortune ในสนามตียิงตียิงตี Challenger เพลินครับผม deck นี้เล่นสนุกแนะนำครับ โอเคอธิบายการ์ดใน deck มาพอสมควรแล้วไปดูการเล่นจริงกันเลยดีกว่า ตานี้นี่เจอกับ เดมาเซียไอโอเนียครับเก็บอะไรไว้ดี ตัวนี้เก่งครับกิโซเรนเจอร์นะฮะคนเลี้ยงหมีเก็บไว้ ที่เหลือ ปล่อยไปแล้วกันฮะ ค่าไล่มันสูงเกินโอเค ไม่ค่อยสวยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเล่น ลงก่อนได้เปรียบครับผม ตีดีรออะไร
They would fall by my blade.
ฟิโอรา หาพวกเพิ่มครับ โอ้โห ไอ้นี่อีกแหละ อาตีมา
I will cut you On guard.
3-2ครับผม ไม่น่ามีแก้นะ test
Everything I've worked for.
ลงคนเลี้ยงหมีไปครับ
Mess some folks up.
Two worlds, one balance.
ตีเปิดไปก่อน เข้าใช่ไหมตีต่อนะ
Understood.
อุ้ยบล็อกด้วย มันต้องลงตัวเยอะๆแล้วคราวนี้เนี่ย
Come, take refuge.
Barrier
These woods protect their own.
Keeper, our lands need us.
ลงนี่ไปดีกว่า
Go down, will you?
ไว้บล็อกเฉิน
My shield is yours.
เชนดิ
Honor dictates both our actions.
I'll write my own story.
โอเค
It must be done.
Who goes there?
โอ้โห เข้ามาครับ ใช้คุ้มว่ะ
Jenny?
Bert.
ไป โอเคงั้นก็
I suppose.
Their pride will cost them.
ตัวเล็กๆก่อนนะฮะ เคลียร์ฮีโร่ก่อน
We walk between realms. They are under my protection.
อะไรเอ่ย ก็ได้ฮะ
There is no dispute.
แต่เราก็ไม่ปล่อยในรอดอยู่ดีนะ
These warts belong to us.
Charge?
เราก็ตีอัดหน้าอยู่ดีครับผม มานาหมดแล้ว เชนต้องตายฮะ
I'll stop you! Shield up! I'll stop you!
My life for these lands!
เอางั้นเลยเหรอ ช่างป่าเถื่อน มานาหมดทั้งคู่ครับ มาซัดกันดีกว่าเทิร์นหน้า หรือมีเชนอีกตัว
Strength in grace.
เรียกพวกก่อนลูกพวกก่อน โห
You're covered.
อันไหนต้องตีตามสูตรไหนต้องตี
Fight me, I dare you.
โอเค ตายไป ยังไม่จบสิ นาย
Fortune favors the bold.
ควินไหม ควิน
I ought to show you the sights of Bilgewater. The sights are fine. The smells, on the other hand.
เอาไง เอายังไง
My strength is yours!
ปึ๊บ 3-4 ต้องปล่อยไปก่อน เคลียร์ตัวนี้ทิ้งก่อน
Love ya.
ตายไปครับ บล็อกไม่ได้ครับ เพราะว่า 2-1 ยิง ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ โอเค บอร์ดนำ
Hold nothing back.
เหลือ 2
Hell of a day.
โอ้แล้วก็เก็บควินได้ด้วย ไม่รอดอยู่ดี
Soldiers, to me!
Challenger เต็มเลย
These woods belong to us.
เอ๋ อย่างนั้นเหรอ
I'm like, well,
สวยเว้ย
Scouting ahead.
ตีไปก่อน เคลียร์ก่อน โอ้โห มาอีกตัว จากเกณฑ์ไป
Fighting for.
Just like hunting thresher geese.
Show them our mettle! Fall to our standard!
ตี แปลงร่าง
Where valor goes, victory follows. Fly swiftly, kill swiftly.
ไม่พอเว้ย เข้ามา
My shield is yours.
วัดกันแล้ว
Water changes but never breaks.
New recruit reporting in.
Just like hunting thresher geese.
Show them our mettle!
ตีเข้าไป
It's our time to shine, Valor.
Challenger มา ตาย
Stay on the target.
อูฟ
Be Demacia!
เปิดก่อน อ้าวตีทีงี้
Hand to the face!
ปั๊มตัวนี้ ตี ตี ตี
Eat up, friend!
จบแล้วครับประมาณนี้ครับ